ว่าดีครับวันนี้เราก็จะมาดู skin ปืน skin หนึ่งที่ผมขอบอกก็เลยว่า ไม่ใช่ดิเราต้องแบบพูดภาษาของเราเอง คือเป็น skin ปืนที่ผมสุ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็น skin ปืนที่อยู่ในตู้ Diamond Royale ด้วยก็คือ skin นี้เลย เป็น skin ที่บวกแม่นยำ2ความเร็วเคลื่อนที่1ลดความเร็วในการ reload 1ซึ่งเป็น skin ปืนที่ แม่นยำเนี่ยทำให้กระสุนที่ออกมาเนี่ยมันกระจายช้าลงนะครับนี่ มันอยู่ในตู้ Diamond Royale นี้เลย แล้วผมก็สุ่มไปแล้วนะดีกว่าขอลองหนึ่งครั้งก่อน โอ้ มางั้นขอ10ครั้งเลย ครับมีเสียงว่า เอ้า อะไร เล่นอะไรของคุณน่ะ เอ้า ครั้งแรกผมได้เฉย
I'm the leader of the pack.
เอ้า มัน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
Estimate me.
นอกจากเราจะไปดู skin ปืนแล้วเนี่ย เราจะยังไปดูชุดในตู้ Diamond Royale ด้วยนะครับผมนี่ ก็เป็นชุดที่ ผมว่าก็เฉยๆนะ มันเฉยๆทั้งคู่เลยอะทั้ง ปืนแล้วก็ทั้งชุดกว่านะ เพราะว่าช่องอื่นอะเขารีวิวไปหมดแล้วนะ นี่ก็จะเป็นชุดนักสำรวจสุดฮิปนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยใส่ชุดผู้หญิงนะ แต่ผมก็จะลองมาสุ่มดูนะครับ ส่วนตัวชุดนี้ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เรียกง่ายๆ คือก็เฉยๆนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราลองสุ่มดีกว่า ตอนนี้เลข lucky ผมอยู่ที่124นะครับ โอเคมา เดี๋ยวลองกดดู10ครั้ง ไม่ได้ คือตรงๆเนี่ย ถ้าเลข lucky เราถึง150เนี่ยเราก็จะได้ของ แล้วก็จะได้ชุดนี้ นะ ไม่ได้ ครั้งนี้ได้แน่ นะ รอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรอบเนี้ยเราจะได้ชุดนะครับ ได้เปิด นี่ มาเปิดเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูในโหมด 4v4 นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปวัดดวงด้วยนะว่ามันมี skin M4A1 ไหมนะครับ โอเค มันจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Don't underestimate me.
ดีกว่า สวัสดีครับ ไปดูเลย
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
The true clash is upcoming
มันไม่มี M4A1
between me and Horizon.
แต่ เราสามารถไปเก็บจากไอเทมไซเบอร์ ราคาตั้ง 2,000 แต่เราได้ M4 3 เลย โอเค โอเคเอาไงดีครับเนี่ย ถอยหลังมาแบบนี้ ไม่ใช่ว่าจะดีนะ เนี่ย
I don't give up.
ต้องซื้อปืนอะไรมา
That's not how you win a race.
เล่น ได้ ซื้อฟาร์มาร์นะ ถ้ามี M4 ขายนะป่านนี้ผมได้ซื้อ M4 ไปนานแล้วแต่ M4 อ่ะ
Need equipment.
มันต้องรอ ทำไมมังกรไม่มาตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่ะจริงๆเอาฟาร์มาไปยิงก็ได้
Stay cool. We got this.
ไปยิงไว้แล้วได้ โอเค เนี่ยมันอยู่นู่นนะฮะ ผมยิงมาไม่โดน อย่าชุบกันอย่าชุบกันดิ นะอย่าชุบกันดิ
First blood.
ออกมา
Enemy spotted.
ออกมา
Enemy spotted. Enemy spotted.
Triple kill.
เกต3
Thanks.
อยากเล่นฟาร์มาร์เลย แล้วต้อง นี่ไง airdrop มังกรมาแล้ว อัพหนึ่งไปละกันนะครับ ถ้าเราเก็บรอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่า รอบหน้า
Resources here.
มังกรมันก็ยังมาอยู่นะครับแต่แค่เราอาจจะเสียเปรียบกว่านิดหน่อยเพราะว่า
Thanks. Enemy spotted. Go, go, go!
อีกฝั่งสามารถซื้อ M4 3 ได้แล้วไง
Stay cool. We got this.
แต่เราว่ายังซื้อไม่ได้ เรายิงเขาเก็บนะฮะเท่าที่ผมสังเกตการมาเนี่ย ต้องรีบเก็บ สวย อ่ะผมได้รีวิว M4 3 ซ้อน
Hooray!
2,500
Just like me.
นี่
Resources here.
M4 3มาแล้วนะครับ
Resources here.
นี่ ใส่กับชุดมันก็เข้ากันอยู่นะเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันก็เข้ากันอยู่นะ
Resources here.
โอเค เมื่อกี้เราไม่ได้คิวใช่ไหมรอบนี้เราต้องได้คิว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแคมป์บนนี้นะครับ ที่ผมไม่ได้ซื้อที่ซ่อมก่อว่ะ ไม่ได้ซื้อ
Enemy spotted.
ทำอะไรครับพี่
First blood.
สวย M4 ไปเดินไปก่อน เมื่อกี้กระสุนผมไม่ จะได้เอาไปซื้อของ สวย อุ๊ย
Double kill.
ใช้ M4 ระยะประชิด อีกตัวผมว่าอยู่ข้างบน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ข้างบน
Triple kill.
นี่ ไม่รู้นะครับว่า
Hooray! That was fast, just like me.
ก็ขออภัยด้วยแล้วกันถ้าผมตาย
Resources here.
เราเปลี่ยนมาซื้อซองควง
Resources here.
Resources here.
มีไอเทมใหม่ด้วยนะเป็น
Double kill.
สวย ผมไม่ค่อยยิงเลยนะ โอเคเอ้ย แต่เป็น MVP เฉย นี
I don't plan on dying anytime soon.
่ ไดมอนด์เป็นที่เรียบร้อย ได้มา6 kill แต่เกมเมื่อกี้ผมไม่ได้ฆ่าเลยสัก kill <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามันนะ เกมเมื่อกี้ถือว่ามันอยู่ได้ M4 ไปยิงแค่รอบเดียว เอ้ย2รอบดิ แต่เมื่อกี้เรายิงคนไม่ตายนะครับ ก็เลยขอนับว่าเราหยิบมายิงคนแค่รอบเดียวละกัน โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถึง 500 sub เนี่ย มีฉลองด้วยนะ มีฉลองอะไรก็
Don't underestimate me.
ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะสวัสดีลาไปก่อน
Don't underestimate me.
สวัสดีครับ